อุ้ยตอนนั้นเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บไหม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เดา
เสียงใครเพื่อนก๊อฟหรือเปล่า
ได้ปืนแล้ว
ไม่มีใครลงเลย ขอสักคลิปเลยเนี่ย
อันนี้คือพี่ได้สคริปต์ยัง
ไม่ได้เลยพี่ไม่มีคลิปตั้งแต่ 2-3 วันแล้วปกติพี่ลงทุกวันนะ ปกติพี่ไม่เคยพลาดเลยนะ
เอาไปฝันแล้ว
เสียงเพื่อนอยู่ในห้องนะ
เจอใครอะ
ได้ยินแต่เสียงตะก๊อบตะก๊อบใครเนี่ย เพื่อนเราหรือเปล่า หรือพี่หลอนวะเนี่ย แต่พี่ได้ยินจริงๆมีคนเรียกตะก๊อบตะก๊อบจริง
ใคร
ได้ยินแต่ว่าตะก๊อบตะก๊อบ
แล้วตู้ฟ้านี่หรอพี่
ตู้ฟ้า
ผมมีตัวพี่
กี่ตัว
ช่วยด้วย
กี่ตัวกี่ตัว พี่กระโดดแล้ววะ
ช่วยด้วย
skill cooldown อยู่ ไปที่คลังแสง
เอ๊ะนั่งทำไมวะ
ลงไปหาก๊อฟแล้วครับ อุ้ยตอนนั้นเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บไหม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เดา
ไม่มีตัวลงมีตัวข้างหน้าก็
เกือบตุย ดีนะพี่มาช่วยผม
บูเพกเกอร์ไม่ลากขึ้นหัวเลยวะ
มันมาเลยมันจะใส่ผมอย่างเดียวเลยวะเมื่อกี้
โอ้กำลังวัดกับไอ้นั่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
มาจากไหนไม่รู้น่าจะมาจากบาบน
ประตูวาร์ปเนี่ย ไอ้ซองยาวดีกว่าไหม
น่าจะมาจากบาบนหรือมั้ง
ไปบาบนดีกว่าปะ เกือบประตุยเหมือนกันแล้วเมื่อกี้เกือบเอาไอ้นั่นไม่ลง
ผมไปนอนแล้วเราต้องปรับตัว16เปิดเทอมโอเคโอเคครับผม
เฮ้ยมีบ้านอะไรบ้านเนี่ย
นั่นไงข้างล่างเลยพี่
เฮ้ยมันกำลังนัวกันลอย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 
อุ้ยพี่เปิดหัวเลยเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า ลอยลอย สายลอยสายลอย บูทเพกเกอร์ไม่เคยคมเท่าไหร่
เพื่อนแบบไปคนละทางกับเราเลย พี่สุ่มทีมมาพี่เจอแบบนี้ประจำไหม
โอ้ บ่อยบ่อยมากประจำ
ประจำเลยใช่ไหม
พี่เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนนะ มีแต่เราเนี่ย โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล
นั่นแหละ ผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มทีมเลย
พี่ไม่ค่อยมีเพื่อน
ส่วนมากก็จะเล่นไป41 41 41เล่นไก่ฟิลบ้างนี่ เวลาผมสุ่มทีมมามัน ยังไงไม่รู้อะ บางทีเราไปหวันแล้วมันไม่ชุบอะ <laughs> พี่เป็นไหม
ใช่ใช่พี่ก็เจอบ่อยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนละ
เออผมเคยสุ่ม นานแล้วแล้วมันชอบไม่ชุบผมก็เลยไม่อยากสุ่มละ
พี่ก็เจอบ่อย
ไม่รู้ทำไมมันเป็นอะไรถึงไม่สุ่มอะแล้วมันถึงมันไม่ชุบอะ ทั้งที่มันก็มีเหรียญนะมันเดินผ่านตู้ไป เฉย
อย่าไปแย่งคิวเพื่อนกันครับ
ๆคือเวลามันไม่ชุบผมกดออกเลย <laughs> ผมไม่รอเอาจริงๆ
พี่ก็เหมือนกัน
ผมกด
ประจำพี่โอ้
คือมัน
พี่บ่อยนะพี่เจอประจำพี่ก็ พี่ยิ่งสุ่มยิ่งเจอบ่อย โอ้ไม่มีคนเลย
เพื่อนเพื่อนรอบนี้ก็ตึงอยู่นะ
เอาหมดเลยเพื่อน แบ่งให้ผมสักอีกสัก7คิวหน่อยเนี่ย
ก็ได้คลิปลงเนาะ
ในคลิปพอดีเนี่ยเปิดไมค์ด้วย โอ้เพื่อนเอาหมดเลย เพื่อนบอกรอเก็บยาอย่างเดียว เปิดหัววูดแพคเกอร์ ใส่อะไรจัสตินลูน่าแล้วก็อะไรตัวไอวอลแข็ง
ครบเซตเลยแล้ว
แล้วก็ อะไรนะ ซาชิยะปกติจะใส่ไฮยาโตะเนี่ยก็ลองเปลี่ยนแนวเนี่ยวงมันไปบาซิเลียอีกแล้วก็ ลงไปฝั่งนู้นแล้ว เฮ้ยมีตัวกับเพื่อนไหมเนี่ย
แล้วมันมีตัวชุบไอ้อยู่นี่
โอ้เพื่อนโดนแล้วเลือดไหลเป็นน้ำเลย
แล้วทำไมมันชุบแล้วมันขึ้นรถไปด้วยกันเหรอ
ทำไมมันตามไปงั้น
โหนหรือว่าไม่โหนโหนใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างล่างเต็มนี่นะ ดาวเพื่อน
อ้าวเรียบร้อย
ดีนะมีตู้ลอยอยู่
ขอบคุณนะ
ครับผม
ไปที่คลังแสง
อุ้ยโดนพี่โดนหรอครับ
ตรงไหนพี่
วางประตูวาร์ปแล้ว
หน้าผมเลยใช่ไหม
ไอ้ตรงนั้นเราก็ ข้างหน้าน่ะ ตัวไกลก็มีนะ เจ็บโดนไป120นั่น
เมื่อกี้ผมว่ามามันมีตัวอยู่ข้างหลังผมเลยนะ
มีตัวอยู่
เมื่อกี้มันยิง เนี่ยอยู่ อยู่ไหนวะ โอ้โหหัวเกือบแตก เฮ้ย คือยิงแป๊บเดียวดาวเลย เพื่อนมีเหรียญไหมวะทางนั้นอ่ะ
พี่มี ตู้ลอยอยู่
สวย โอ้มันยิงแบบเลือดหายแป๊บเดียวเลยอ่ะ
ไปแล้วกู
ได้ไหมพี่ฟังพี่ได้ไหม
อู้เยอะเยอะฝั่งพี่
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไปที่คลังแสง
ข้างล่างสองตัว ไม่เจ็บจัดจัด
จัดเลยพี่เต็มที่เลย ไอวอลพี่เท่จัดเลยอะ
อู้หลายทางเลย
พี่ระวังเหรอ
โอ้พี่ก็นึกว่าเพื่อน
ชุบได้ไหม เอาหลังมาใช่ไหม มาสิพี่ก็ตึงเกินไหม
ขอของหน่อย
หน้าผมเลย
นี่ ไปพี่ที่สองตัวนี่
นี่พี่เอาเลย
ตรงไหน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ข้างล่างสองตัว
นี่
จัดเลยจัดเลย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
พี่ต้องรีบเอานะไม่งั้นเพื่อนจะเอาก่อน ดันให้วอลไปเลยพี่ นั่นนะเพื่อนแปลแล้วพี่ระวังเรียบร้อยเพื่อนเอาแล้ว เฮ้ยเสร็จเพื่อนหมดเลย
โอ้โหเพื่อนเอาหมด ทันเพื่อนเลยเว้ย
เสร็จเพื่อนหมด